สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัดบ้านขยองนะครับ วัดผีเรือล่มนะครับ ก็บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็เมื่อกี้สอบถามทางอาจารย์นะครับ ก็บอกว่ามีประชาชนนะครับ เดินทางมา เรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ร่องรอยนะครับ นำน้ำมาถวายนะครับ เจ้าแม่ผีเรือล่มนะครับ เมื่อก่อนนี้เรื่องลือเรื่องชื่อเลยนะครับ เรื่อง โชคนะครับ วันนี้เราก็จะมาย้อนรอยกันอีกครั้งนะครับ มาย้อนรอยกันอีกครั้งนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับ แต่เมื่อสักครู่นะครับ ผมได้มีการถามนะครับ ผมว่านี่คือต้นอะไรนะครับ นี่เป็นต้น ยางพารานะครับ ยางพารา แต่ว่านะครับ แต่ว่า ถามอาจารย์นะครับ บอกว่าคนที่ไปตัดนะครับ ไปตัดยางพารานั้น บอกว่าไปขอโชคนะครับ ขอโชคก่อนตัดถูกนะครับ สามตัวและสองตัวทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการนำมาวางนะครับ นำมาวางไว้นะครับ วางไว้คู่กับ ผีเรือล่มนะครับ เจ้าแม่เรือล่มนะครับ โอ้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อันนี้ผมย้ำนะครับ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มีร่องรอยประชาชนนะครับนำแป้งมาทาด้วยนะครับนำแป้งมาทา ผมก็ตอนแรกผมก็เอ๊ะ เอะใจนะครับ ก็เลยถามนะครับหลวงตานะครับหลวงตาอยู่เดินอยู่ด้านนู้นนะครับ ถามท่านนะครับ ท่านบอกว่ามีคนถูกนะครับ แล้วนำมาถวายนะครับนำท่อนไม้ท่อนนี้มาถวาย หรือหรือว่าท่อนไม้นี้ท่อนนี้จะอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ ทำไมถึง ไปตัด แล้วไปขอโชคก็ได้นะครับเขาว่าถูกถูกกันหลายงวดซ้อนแล้วนะครับ ถูกกันหลายงวด จะเรียกว่าอะไรดี เจ้าพ่อยางพาราหรือยังไงนะครับ ผมก็ยังเอ๊ะ <laughs> หรือท่านผู้ชมจะเรียกว่าอะไรนะครับ เจ้าพ่ออะไรนะครับ เจ้าพ่อยางพาราเนาะเจ้าพ่อยางพารา เจ้าพ่อยางพารา เจ้าแม่ยางพารา นะวัดบ้านขยองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปส่องดูตัวเลขนะครับ ส่องดูตัวเลขว่ามันจะขึ้นตัวไหนนะครับ ดู เผื่อท่านผู้ชมจะถูกสามตัวเหมือนเขานะครับเผื่อจะถูกสามตัวเหมือนเขานะครับ โอ้ยห้านะครับ นี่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 ผมเห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนะครับนี่ ห้านะครับห้าชัดเจนเลยนะครับนี่ ห้านะครับห้าชัดเลยนะครับนี่ ตัวเลขเรียงกันลงมาเลยนะครับนี่ห้าห้า ห้าห้า เหมือนเลขห้าก็ได้เหมือนเลขแปดก็ได้นะครับ ตัวบนนี่ เหมือนห้าห้าแปด ห้าแปดแปดห้านี่เห็นจริงๆนะผมเห็นจริงๆนะครับไม่ได้มีตัวเลขนะครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมลองดูนะครับต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยว โอ้ยชัด ชัดจริงๆนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมเคยมานะครับลักษณะอย่างนี้นะครับถ้ามาเนี่ยถ้าให้นี่คือเห็นแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลย ให้คือเห็นเลยนะครับ โอ้ชัดมาก ชัดจริงๆนะครับชัดจริงๆ อ๋อดู นี่นะครับนี่ เลขห้านะครับนี่นี่ห้านี่ห้าเรียงกันขึ้นไปเลยนะครับนี่ ห้าห้าแปด ใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ห้าห้าแปด เห็นจริงๆนะครับห้าห้าแปด ห้าห้าแปดนะครับนี่เลขห้าเลขห้าเรียงกันอยู่เลยนะครับนี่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  ห้า ห้าตัวบนนี่เหมือนเลขแปดนะครับลองใช้จินตนาการดูนะครับห้าแปดแปดห้านี่ นี่ ห้า แปดห้าเจ็ดนะครับนี่ดูตัวนี้ตัวนี้เหมือนเจ็ดด้านข้างเนี่ย โอ้ลองดูนะครับลองดูนะครับท่านผู้ชมนะครับลองดูนะครับ แต่ชัดจริงๆชัดจริงๆห้าห้าแปดนี่ชัดเลยนะครับ ถ้าลักษณะนี้มาให้เห็นคือเห็นเลยนะครับเห็นเลย ห้าห้าแปดนะครับ สาธุ ห้าห้าแปดนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ นำไปลุ้นไปเสี่ยงดู ห้าห้าแปดนะครับห้าห้าแปด ห้าห้าแปดห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ดนะครับนี่เห็นจริงไม่ได้เมคตัวเลขนะครับห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ดลองดูนะครับครั้งแรกนะครับของผมมานะครับ ห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ โอ้อันนี้ผมสอบถามมาแล้วผมก็เดินเข้ามาตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะมันท่อนอะไรนะครับ มองดูเลยเหมือนต้นยางพาราแล้วอาจารย์บอกว่ามีคนถูกนะครับมีคนถูกแล้วนำมาวางนะครับมาวางไว้นะครับ ดูตรงนี้ก็ชัดนะครับนี่ ตรงนี้ก็เหมือนหนึ่งสามนะนี่หนึ่งสามก็ใช่นะครับหนึ่งสามหนึ่ง เอาท่านผู้ชมท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ คนเราบุญบารมีไม่เหมือนกันนะครับเห็นปุ๊บซื้อปั๊บอาจจะถูกเลยก็ได้นะครับแต่ผมเห็นนี่หนึ่งฝั่งนี้ผมเห็นหนึ่งสามนะครับ ห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ดนะครับหนึ่งสามห้าห้าแปดห้าห้าเจ็ด หรือท่านใดเห็นนอกเหนือจากผมนะครับผมอาจจะเห็นเป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นคนละตัวนะครับ เอา เจ้าพ่อ เจ้าพ่อต้น ต้นยางนะครับ ต้นยาง ยางของแท้เลยนะครับ ยางพารานะครับ อืม เจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นยางนะครับ ท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสี่ยง เซียมซีดูนะครับ เสี่ยง เซียมซีดูก็แล้วกันนะครับ เสี่ยง เซียมซีดูนะครับ เผื่อจะได้โชคนะครับ ก็ตามกำลังศรัทธานะครับ มีเท่าไหร่ก็ทำ ทำมีน้อยทำน้อยนะครับ มีน้อยทำน้อย มีใครมีน้อยทำมากแล้วก็จะยากจนนะครับ ทำตามกำลังศรัทธานะครับ เอาช่วยค่าน้ำค่าไฟกับทางวัดไปนะครับ ค่าธูปค่าเทียนนะครับ เอาทำไปยี่สิบบาทนะกันนะครับ เลขเบอร์แบงค์นี่ก็สวยสวยท่านผู้ชม นี่เบอร์แบงค์นี่ ห้าเจ็ดเก้า โอ้ย ตรงกันกับเลขนี้เลยครับนี่ ห้าเจ็ดเก้า โอ้ ออกแล้วแหละ เลขที่สรุปมานั้นออกแล้วแหละครับ เอาใครชอบ ห้าห้าแปด ห้าห้าเจ็ด ที่เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับ สาธุ ช่วยค่าน้ำค่าไฟกับทางวัดไปสาธุนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยง เซียมซีดูนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขนะครับ ก็คือ ห้าห้า ห้าห้าแปด นะครับ ห้าห้าแปด ห้าห้าเจ็ด นะครับ ห้าแปดห้าเจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาลองเสี่ยง เซียมซีดูนะครับ ว่าเลขมันจะใกล้เคียงหรือเปล่าอืมออกสองตัวพร้อมกันนะครับ สองอันพร้อมกัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ว่าตัวไหนนะครับ มาแล้วนะครับ หนึ่งห้ากับสองสี่ โอ้ จะออกจริงๆว่าเลขหนึ่งห้านี่กล้องผมทำไมมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนาะหนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้านะครับ นี่หนึ่งห้านะครับนี่ โอ้ย ผมละเหลือใจกับกล้องนะครับหนึ่งห้านะครับ ตัวนี้เลขหนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้า หนึ่งห้ากับสองสี่นะครับ โอ้ เลข เซียมซี สวยนะครับ เลข เซียมซี นี่สวยเห็นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ โทรศัพท์ผมมันเป็นอะไรนะครับ อืม หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า เอาชัดแล้วนะครับหนึ่งห้ากับสองสี่นะครับ ว่าหนึ่งห้านี่คนให้เยอะนะครับเลขหนึ่งห้านี่หนึ่งห้าสองสี่ หนึ่งห้านะครับท่านผู้ชม เอาตามนี้นะครับหนึ่งห้า เลขก็ได้สามชุดนะครับได้ไปสามสามชุดนะครับหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าเจ็ดห้าแปดนะครับห้าห้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับใครชอบเลข ซี เอ็ม ซี นะครับส่วนตัวผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่ทราบหรอกนะครับว่าสลากกินแบ่งงวดที่จะมาถึงนี้มันออกตัวไหนนะครับออกตัวไหน นี่ก็พามาชมภาพบรรยากาศนะครับ เจ้าแม่นะครับ ผีเรือล่มนะครับ วันนี้ก็เอากับ ต้นยางเจ้าพ่อยางก็แล้วกันนะครับเจ้าพ่อยางเห็นอาจารย์บอกว่าถูกกันเยอะนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับใครชอบ